ตอนนี้ครับให้เพื่อนทีมงานนะครับ ขึ้นไปดูว่าไฟมันอยู่ตรงไหนนะครับ
ปฏิพันธ์เหรอ
นายปฏิพันธ์อุบุนะครับ อนาคตซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
นี่เริ่มจากเบอร์ 0ก่อนนะครับทุกคน
ใช่
นู่นอะไฟอยู่นู่นอะ
ดูว่าไฟมันอยู่ตรงไหนเราจะได้เดินตัดไปง่ายๆ
ขามัน
นู่นปะมีคนไปปะ
ระวังระวังด้วยเด้อ ดูว่าไฟมันอยู่ตรงจุดไหนเราจะได้ตัดไปง่ายๆ
อยู่นู่นน่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงบ้านอ่ะ
เอาดีๆดิ
ไฟไหม้บ้านอ่ะ โอ้ยมองไม่เห็นเลย
ควันมันน่าเกินเหรอ
นี่ทางนี้เด้อ นู่นตะวัน
ทางซ้ายมืออะ
ออกเฉียงเหนือ เฉียงเหนือเนี่ย
ทางตะวันออกอ่ะ โหนี่ทีมงานเราเดินขึ้นไปดูไฟนี่แบบขึ้นต้นสูงมากๆเลยนะครับนู่นเลย
ปีนนี่ปีนขึ้นไปดูไฟนะนี่เดินขึ้นไปดู
เออไฟอยู่นู่นอ่ะ
<laughs> เดินขึ้นไปดูไฟ <laughs> บินขึ้นไปดูไฟนะครับ
มันต้องตามห้วยขึ้นไปอ่ะ
ตามห้วยใช่ไหม
อยู่ทางนู้นใช่ป่ะ เดี๋ยวเราไปลัดไปนี้ตัดไปนี้ เอาลงมาเลย
โอ้โหที่ไหน
สองคนได้ป่ะ
คนเมื่อกี้
ตอนนี้ก็ทีมงานไปเจอไฟแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินตามเราจะเดินไปหาไฟนะครับเพื่อจะดับไฟนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปหาไฟที่เพื่อนปีนขึ้นไปดูเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็อยู่ข้ามเขาไปลูกหนึ่งนะครับ
5 กิโล14 กิโล
มันของ
แค่เราเดินมานี่ก็เป็นสิบสิบกิโลแล้วมั้ง
แนวดำน่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินลงนี่นะ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงบนเขาแล้วนะครับ นี่ไฟเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่ารอหัวหน้าวางแผนนะครับว่า เราจะต้องข้ามไปทางไหนไปยังไงให้มันถึงไวที่สุดแล้วก็ดับไฟง่ายที่สุดครับ กำลังวางแผนกันอยู่นะครับ
จุดหนึ่งจุดหนึ่ง
ตอนนี้ก็พักผ่อนขึ้นมาพักกินน้ำก่อนนะครับ เราเดินทางมา2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เจอไฟแล้วนะครับแต่ว่ามันอยู่ฟากนึงอีกของภูเขานะครับ
ว่าภาษาไทย
เด้อ
ว่าจังสิ
นี่
เอานะดูเพื่อนล้มมา
one two three
ผู้ชำนาญการเดินทางนะครับ
นายปฏิพันธ์
เนี่ยหัวหน้าดูแผนที่ปุ๊บ วางแผนก็มาถึงไวมากเลยนะครับ2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมงกว่าๆ
กินพาราไป
200 มิลลิกรัม
โอเคเดี๋ยวเราพักผ่อนเสร็จเราจะลุยแล้วนะครับ
กินกี่เม็ดนะ2 เม็ด
หล่อเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้หลังจากเราพักผ่อนเสร็จแล้วนะครับเราก็ จะลุยเลยนะครับผม พักไม่ถึง5 นาทีนะครับ เดี๋ยวไฟเนี่ยมันลามไปไกลนะครับแค่เอาแค่พอหายใจได้สะดวกสะดวกนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องลงเข่าไปในร่องเขานะครับก็ไกลอยู่นะครับ แล้วก็เราจะ ขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับนู่นนะครับเขาที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับตอนนี้ไฟไหม้เขาฝั่งนู้นนะครับเราก็ต้องเดินลงเขาไปนะครับ ตอนนี้เดินเรามาถึงร่องเขาแล้วนะครับ เตรียมตัวจะขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งเพื่อไปดับไฟนะครับ
เฮ้ย
เจอไฟยังเจอไฟยัง
ทำไมหมอกสวยอย่างอะ
ตอนนี้เหมือนเราจะเจอไฟแล้วนะครับ มาจะถึงจุดหมายแล้วนะครับ โอเคไปลุย ตอนนี้ถึงไฟแล้วนะครับเห็นไหมครับไฟอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับ ควันขโมงเลยนะครับ ตอนนี้ก็เต็มที่แล้วนะครับแต่ละคน ตอนนี้ก็ทำแนวกั้นไว้ครับ พอมันมาถึงแนวปุ๊บมันจะได้ดับไปเลยนะครับ นี่ครับมีดก็จะเคลียร์ทางก่อนนะครับ แล้วก็ให้ลาโคเนี่ยเคลียร์ทางให้ โล่งเลยนะครับเพื่อให้เครื่องเนี่ยจะได้เป่าใบไม้ออกได้อย่างสะดวกนะครับ เป่าง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้เวลาทางมันโล่งเนี่ยไฟก็ไม่สามารถข้ามมาได้แล้วนะครับนี่ก็คือการดับไฟขั้นพื้นฐานนะครับ ไฟเนี่ยเป็นไฟที่ดับง่ายมากเลยครับแต่ว่าลามไวมากเลยครับเพราะว่าป่าเนี่ยมันมีแต่ใบไม้แห้งนะครับ เพราะเราแค่ทำแนวกันไฟก็อยู่แล้วนะครับ นั่นก็หัวหน้าก็เป่าเครื่องตามมาเลยนะครับ นี่ครับพอถ้าเราเป่าถึงแนวนี้แล้วเนี่ย เราไฟมาถึงแนวที่เราทำไว้เนี่ยไฟก็จะดับไปอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ดับไฟมา 2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับ เที่ยงแล้วนะครับ แต่ว่าไฟยังไม่หมดนะครับ เราก็พยายามจะตามให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าแต่ละชั่วโมงเนี่ยไฟมันไปไกลมากนะครับ นี่นะครับ ภารกิจในวันนี้ก็ สำหรับข่าวสองสามลูกนี้ที่เราตามมาตั้งแต่เช้ายันบ่ายโมงนี้นะครับ ก็ดับลงหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็พักกินข้าวแล้วนะครับ เพราะว่าบ่ายโมงครึ่งจะ2 โมงแล้วนะครับ เราใช้พลังงานไปเยอะนะครับ หัวหน้าก็พาพักกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลุยที่ใหม่ต่อนะครับผม เป็นไง อร่อยไหมครับ เด๋อ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย เอาวางไว้นั่นแหละ
ผู้ใหญ่เดิมต้องบอก
ไงก็ฝากเบอร์ศูนย์ด้วยนะครับ
โอ้ยสัตว์ลงนี่นะตู้จะลงไม่เห็นเหรอ
นี่ครับ ทั้งขยันทั้งหล่อนะครับ แข็งแรงนะครับ
แข่งกับครอบครัวตัวเอง โอ้ตาย
นี่นะครับ ทั้งขยันโอ้โห นี่มาดับไฟกว่าจะได้พัก คืออีก3 ปีเนี่ยเขาจะลงผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่เบอร์ศูนย์นะครับ
โอ้ยสัตว์
ฝากปฏิพันธ์อูบุด้วยนะครับ เบอร์ศูนย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 24 เมษายนนะครับ
อำเภออะไรครับตำบลอะไรครับ
หมู่ 6ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับผมอย่าลืมเบอร์ศูนย์ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่เดอนะครับในปฏิพันธ์อุบูบุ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 
พอแล้ว
ผู้ใหญ่มองกล้องหน่อย